ชายหนุ่มทรุดตัวลงกลางศาลาวัดร้าง ลมหายใจรัวแรง เสียงสวดในหัวเริ่มเบาลง เหมือนใกล้จะดับ แต่กลับมีเสียงใหม่ดังขึ้นแทน เสียงแหบพร่าของชายชรา เจ้าหนุ่ม อย่าต่อสู้ จงฟังให้ดี เขาเงยหน้าขึ้น ตรงหน้าเป็นเฒ่ารูปร่างผอมโซ ดวงตาขุ่นมัว ถือไม้เท้าเดินเข้ามาช้าๆ แสงแดดยามเย็นทอดลงมาบนเรือนร่างนั้น ราวกับเงาของกาลเวลาติดตามมาพร้อมกัน เจ้าคือผู้ถูกเลือก เสียงชายชราก้องสะท้อน ทุกศตวรรษวิญญาณของวัดนี้ต้องการเจ้าภาพคนใหม่ เพื่อสืบต่อการสวดที่ไม่มีวันจบ ชายหนุ่มสั่นหัว น้ำตาไหลพราก ไม่ ข้าไม่ต้องการ เฒ่าพยักหน้าเบาๆ ไม่มีใครต้องการ แต่ทุกคนที่ได้ยินเสียงนั้น ย่อมถูกพันธนาการไปจนตาย สายลมแรงพัดเข้ามา เสียงระฆังเก่าดังก้องงง พระรูปไม้เก่าในศาลา เริ่มแตกหักร่วงทีละองค์ เผยให้เห็นโครงกระดูกภายใน ทุกโครงกระดูกประนมมือ และสวดเป็นเสียงเดียวกัน ชายหนุ่มแทบจะสิ้นสติ แต่เฒ่าชราเดินมาวางมือบนไหล่เขา สัมผัสนั้นอบอุ่นอย่างประหลาด ต่างจากความเย็นเยียบที่รุมเร้าเขามาตลอด ยังมีทาง เฒ่ากล่าวช้าๆ เจ้าต้องสวดบทสุดท้าย และเผากะโหลกนั้นให้สิ้น แล้วเจ้าจะเป็นอิสระ แม้เพียงชั่วขณะ ชายหนุ่มหลับตา เสียงสวดในหัวดังก้องขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงบังคับ แต่เป็นเสียงนำทาง เขากลั้นใจสวดตาม ถ้อยคำแปลกประหลาดไหลออกจากปาก แต่กลับชัดเจนและมั่นคง พื้นศาลาเริ่มสั่นสะเทือน กะโหลกสีดำปรากฏขึ้นกลางห้อง แสงแดงแรงกล้าพุ่งออกมา เงาดำมากมายกรีดร้อง พยายามขัดขวาง แต่ทุกครั้งที่ชายหนุ่มเปล่งคำสวด เงานั้นก็ถอยห่าง เฒ่าชราหยิบคบเพลิงยื่นให้ ตรงจบพิธีนี้ มือชายหนุ่มสั่น แต่เขายกคบเพลิงขึ้น และฟาดลงบนกะโหลกสีดำ เสียงแตกดังสะท้อนแกร้งง เปลวไฟลุกท่วมทันที แสงแดงแตกสลาย เสียงกรีดร้องเงียบลงชั่วพริบตา ความมืดถูกกลืนหายไป เหลือเพียงแสงไฟสว่างวาบ จนดวงตาเขาแสบ เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ริมป่าด้านนอกวัด ยามเช้าใหม่มาถึง เสียงนกและแมลงกลับคืน แสงอาทิตย์อาบไล่เงามืดทั้งหมด บนฝ่ามือเขา คราบเลือดและรอยดำหายไป เหลือเพียงรอยไหม้เล็กๆ เหมือนหลักฐานจากไฟที่เขาเผากะโหลก ชายหนุ่มหันกลับไปมองวัด กำแพงเก่าพังทลาย โบสถ์หายไป เหลือเพียงพื้นที่รกร้างเต็มไปด้วยหญ้า เหมือนวัดนั้นไม่เคยมีอยู่จริง เสียงเฒ่าชรายังคงดังก้องในใจ เจ้าอาจรอด แต่จำไว้ วัดต้องสาปมิได้สูญสลาย มันเพียงหลับไหล รอผู้แสวงหาคนต่อไป ชายหนุ่มก้าวออกจากป่า สายลมอุ่นพัดผ่าน แต่ลึกในใจ เขารู้ว่าเสียงสวดนั้น ยังคงซ่อนอยู่ในเงามืด พร้อมจะกลับมาเมื่อใดก็ตามที่มีผู้ล่วงเกิน ผ้าขาดเก่าถูกดึงออก เสียงดังฉึบ ก้องสะท้อนทั่วห้องโถงหิน ในวินาทีนั้น เปลวเทียนดำรอบห้องลุกโชนแรงขึ้น เงาแปลกประหลาดโยกไหวไปมาเหมือนมีชีวิต เบื้องหน้าของเขา คือวัตถุสีดำสนิท มันไม่ใช่รูปเคารพอย่างที่เขาคาด แต่เป็นกะโหลกมนุษย์ ถูกหล่อรวมเข้ากับโลหะมืดจนเป็นเนื้อเดียว เบ้าตาลึกแสนน่ากลัว และภายในเบ้านั้น มีแสงสีแดงเรืองขึ้นมาอย่างช้าๆ ชายหนุ่มตัวสั่น ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เสียงกระซิบที่เคยดังรอบห้อง แปรเปลี่ยนเป็นเสียงร้องโหยหวน ดังประสานพร้อมกันจนผนังสั่นสะเทือน เขาก้าวถอยหลัง แต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง เหมือนพลังบางอย่างตรึงร่างเอาไว้ แสงสีแดงจากกะโหลกฉายตรงไปที่ใบหน้าเขา ทำให้ดวงตาเขาแสบจนต้องหลับตาแน่น ทันใดนั้น เสียงหัวเราะต่ำลึกดังขึ้น ไม่ใช่แค่จากกะโหลก แต่ดังมาจากเสาทุกต้น รูปสลักปีศาจที่แกะไว้เริ่มขยับช้าๆ มุมปากแสแย่ยิ้มกว้างกว่าเดิม บางตัวเผยฟันแหลมยาวโผล่ออกมา เสียงกึกกักของหินเคลื่อนที่ดังก้องสะท้อน เขาพยายามหันหลังหนี แต่ด้านหลังกลับไม่มีบันไดอีกต่อไป เหลือเพียงกำแพงหินทึบตัน เหมือนเขาไม่เคยเดินลงมา เหมือนห้องโถงนี้เป็นกับดักปิดตาย ความมืดเริ่มบีบเข้ามา เทียนดำดับลงทีละเล่ม เหลือเพียงแสงแดงจากเบ้าตากะโหลกส่องกระทบ ร่างเงาดำหลายสิบร่างเริ่มก่อตัวขึ้นรอบห้อง พวกมันสูงโปร่ง แขนขายาวผิดสัดส่วน ใบหน้าบิดเบี้ยวจนแยกไม่ออกว่าเป็นคนหรือปีศาจ ชายหนุ่มหายใจแรง เสียงหัวใจเขาดังแข่งกับเสียงกรีดร้องรอบห้อง เขายกมือปิดหู แต่เสียงนั้นกลับดังในกะโหลกศีรษะ ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่หายไป ร่างเงาดำก้าวเข้ามาใกล้ ผิวของมันเหมือนควันดำปกคลุม ทุกครั้งที่พวกมันเคลื่อนไหว อากาศรอบตัวเย็นลงจนเจ็บกระดูก เขาก้าวถอยหลังชิดแท่นหิน และในชั่วขณะที่แผ่นหลังเขาแตะกับแท่น กะโหลกสีดำก็สั่นสะเทือน เสียงแตกหักดังลั่นแกรง ผิวโลหะรอบกะโหลกร้าวออก เผยให้เห็นเนื้อเยื่อสีคล้ำเคลื่อนไหวข้างใน ของเหลวหนืดสีแดงสดไหลทะลักออกมา หยดลงบนพื้นหินดังติ๋ง ติ๋ง แต่ละหยดกระเพื่อมราวกับยังมีชีวิต ชายหนุ่มกรีดร้อง พยายามวิ่งฝ่าร่างเงาออกไป แต่พวกมันแทรกตัวมาปิดทางทุกด้าน แขนยาวเหยียดพันรอบตัวเขา สัมผัสนั้นเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง แต่กลับหนักเหมือนหิน เขาสะบัดเต็มแรง จนร่างหนึ่งแตกสลายเป็นควันดำ แต่ควันนั้นกลับไหลย้อนกลับเข้าหาเขา ซึมเข้าสู่ผิวหนัง ทันทีที่มันแทรกเข้ามา ภาพมากมายก็พรั่งพรูในหัว เขาเห็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง นั่งสมาธิอยู่หน้าแท่นหินนี้เมื่อหลายร้อยปีก่อน เสียงสวดของพระดังชัดเจน แต่ไม่นานเสียงนั้นแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง เลือดทะลักออกจากดวงตาและปากของพระรูปนั้น ก่อนที่ร่างจะถูกกลืนหายเข้าไปในกะโหลกสีดำ ภาพตัดสลับรวดเร็ว พระอีกหลายรูปถูกบังคับให้มาสวดที่นี่ ทุกครั้งที่เสียงสวดดัง กะโหลกก็เติบโต แสงสีแดงเข้มขึ้น และวิญญาณของพระเหล่านั้นก็ถูกกลืนเข้าไปทีละรูป ชายหนุ่มสะดุ้งสุดตัว ภาพเลือนหายไป เขากลับมายืนในห้องโถงอีกครั้ง แต่ตอนนี้กะโหลกสีดำส่องแสงแดงแรงกล้า จนห้องทั้งห้องสว่างวาบ ร่างเงาดำที่รายล้อมกรีดร้องพร้อมกัน เสียงสะท้อนจนพื้นหินแตกเป็นเสี่ยงๆ เขารู้สึกได้ทันที ว่าพลังบางอย่างกำลังดูดเขาเข้าหาแท่นหิน เหมือนแรงดึงมหาศาลที่ต้านไม่ได้ เขาข่วนพื้นหินเล็บแตกจนเลือดไหล แต่แรงนั้นกลับยิ่งรุนแรงขึ้น ในวินาทีสุดท้าย เขาเห็นเงาในกะโหลกแดงปรากฏชัด เป็นพระสงฆ์ไร้ดวงตา นั่งยิ้มกว้างรออยู่ข้างใน ปากของมันขยับช้าๆ เอื้อนคำที่เขาไม่เข้าใจ แต่กลับแทรกเข้าไปในหัวเขาชัดเจนว่า เจ้าคือองค์ต่อไป ร่างของเขาถูกดูดเข้ากะโหลก เสียงกรีดร้องสุดท้ายสะท้อนก้องไปทั่วห้องโถง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบเป็นความมืดสนิท ชายหนุ่มสะดุ้งตื่น พบว่าตนเองยืนอยู่กลางลานวัด พระอาทิตย์กำลังขึ้น แสงสีทองส่องผ่านยอดไม้ ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงฝันร้าย แต่เมื่อเขาก้มมองมือของตน กลับเห็นคราบเลือดสดติดอยู่เต็มฝ่ามือ และบนพื้นตรงหน้า มีเงากะโหลกสีดำปรากฏชั่วพริบตา ก่อนจะเลือนหายไป เสียงกระซิบเบาๆลอยมาตามลม ไม่มีใครหนีออกไปได้ ค่ำคืนหนึ่ง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆดำทาบทับดวงจันทร์ ลมพัดแรงพาเสียงหอนของสุนัขจิ้งจอกลอดผ่านทุ่งหญ้า ชายหนุ่มนักเดินทางยืนอยู่หน้าวัดร้างกลางป่า กำแพงเก่าแตกหักและถูกคลุมด้วยเถาวัลย์หนาม เสียงไม้เก่ากระทบกันดังเอียดอาดราวกับใครบางคนกำลังก้าวเดินอยู่ข้างใน เขาก้าวเท้าเข้าไปช้าๆ ฝุ่นเก่าลอยขึ้นตามแรงกดของรองเท้า กลิ่นอับชื้นและกลิ่นธูปเก่าผสมกันจนหายใจติดขัด สายตาเขาจับไปที่รูปปั้นพระพุทธรูปหินสีดำ ริมปากพระพุทธรูปนั้นมีรอยแดงไหลย้อยเหมือนหยดเลือดสด หัวใจของเขาเต้นแรง มือทั้งสองสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เขาขยับเข้าใกล้ แสงไฟจากตะเกียงส่องสะท้อนหยดแดงนั้นอย่างชัดเจน มันไม่ใช่สีที่ถูกวาดไว้ แต่เป็นของเหลวจริงๆ ชื้นและแวววาวราวกับเพิ่งหยดออกมา ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์เบาๆดังขึ้นจากในโบสถ์ ทั้งที่ประตูถูกปิดสนิทด้วยโซ่สนิม เสียงนั้นก้องกังวานและหนักแน่นราวกับพระหลายรูปสวดพร้อมกัน เขายกหูฟัง แต่ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่าคำสวดเหล่านั้นไม่ใช่ภาษาที่เขาเคยได้ยิน เสียงต่ำลึกสะท้อนออกมาจนผนังร้าวสะเทือน ลมเย็นวาบพัดเข้ามา กลิ่นธูปที่เผานานแล้วกลับลอยแรงขึ้น เหมือนมีใครเพิ่งจุดไฟใหม่ในที่ซ่อนลึก เขาเงยหน้าขึ้น เห็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งตรงมุมโบสถ์ ดวงตาของรูปปั้นนั้นค่อยๆลืมขึ้น ประกายขาวขุ่นมองตรงมาที่เขา แช่แข็งร่างของเขาให้ขยับไม่ได้ ความเงียบเข้าปกคลุม มีเพียงเสียงลมหายใจตัวเองที่ดังสะท้อนอยู่ในกะโหลก เหงื่อเย็นไหลซึมตามแผ่นหลัง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา เงาร่างบางสิ่งโผล่มาจากเสาไม้ผุ ผ้ากาสาวพัสขาดรุ่งริ่ง ใบหน้ามืดคล้ำไร้ดวงตา เสียงแผ่วเบาดังขึ้นใกล้หูเขา ทำไมเจ้าถึงกล้ามาเหยียบที่นี่ ริมฝีปากของเขาขยับแต่ไม่มีเสียงออกมา ขาแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ดวงตาที่ว่างเปล่าของร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ทีละก้าว ทุกฝีก้าวที่ได้ยิน เหมือนตอกลึกเข้าไปในจิตใจ เลือดในกายเย็นลงทีละน้อย จนแทบไม่รู้สึกถึงปลายนิ้วของตนเอง Some temples bless those who pray, but others curse those who dare to enter. This is the story of a forbidden temple in Thailand, where monks vanished, statues bled, and a chant still echoes long after midnight.